หลวงปู่เตือนช่วงนี้มีแต่ภัย ทั่วโลกจะทวีความรุนแรงขึ้น ฝึกจิตบ่อยๆ เทวดาจะคุ้มครอง กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้น ช่วงวันนี้มีแต่ภัย ไม่ว่าจะเป็นภัยสงครามหรือโรคระบาดก็ดี ก็ยังแก่ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย ที่จะตกตายลงไปนั้น การที่พวกโยมนั้นได้เจริญกุศลบารมี ก็ควรอธิษฐานบุญ กุศลบารมี ให้กับสรรพสัตว์ หรือชื่อว่าเพื่อนร่วมโลก เกิดแก่เจ็บตายเพื่อมนุษย์โลกทั้งหลาย ให้เขานั้นได้พ้นทุกข์พ้นภัย ที่เขาล่วงลับไปแล้วก็ดี ให้เขาไปสู่ภพสู่ภูมิ ตามเหตุตามปัจจัย ก็ด้วยอำนาจแห่งผล บุญกุศล ไม่ว่าจะเชื้อชาติหรือว่าศาสนาใด ก็ตาม ล้วนแล้วต้องมีบุพกรรมเป็นเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นทั้งนั้น ขอให้โยมน้อมจิตน้อมใจ เข้าถึงความดีแห่งกุศล ว่าพรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก นรกโลก มารโลก ทุกรูปทุกนาม ขอให้ทุกรูปทุกนามจงอย่าได้อาฆาตพยาบาท เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนามจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยพิบัติทั้งหลายทั้งสิ้นเทอญ ว่าด้วยพุทธังอโหสิ ธัมมังอโหสิ สังฆังอโหสิ กรรมใดๆขอให้ยุติด้วยพระสัมมาสัมพุทโธ พุทธังอนันตัง ธัมมังจักกวาล สังฆังนิพพานังปัจจโยโหตุ ฉันบอกให้โยมฝึกพรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก นรกโลก มารโลก ก็คือพวกมารที่ขัดขวางการทำความดี มันจะเป็นมาร ก็เป็นโลกของเขาเหมือนกัน เราก็จะต้องแผ่เมตตาไปให้กับมารทุกรูปทุกนาม คือทุกรูปทุกนาม ไม่เว้นรูปไหนนามไหน เราเอ่ยอ้างหมด ขอให้ทุกรูปทุกนาม ขอนี่คือ เอากำลังจิตบุญกุศลของเรา เขาเรียกความเมตตา เลยว่าอย่าได้อาฆาตพยาบาทเบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลยขอให้ทุกรูปทุกนามจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยพิบัติทั้งหลาย ทั้งสิ้นเทิน อย่างนี้เราก็พูดไปว่าพุทธังอโหสิ ธัมมังอโหสิ สังฆังอโหสิ เอาอำนาจแห่งพระพุทธ เอาอำนาจแห่งพระธัมมัง เอาอำนาจแห่งพระสังฆัง ให้เกิดจิตอโหสิกรรมนั้นขึ้นมา การอโหสิกรรมนี้สามารถตัดวิบากกรรมได้ ถ้าจิตเรามีกำลัง ดังนั้นพวกโยมต้องช่วยกันทำ เพราะโยมเป็นมนุษย์โลก ให้เราอโหสิกรรมอธิษฐานแผ่เมตตา ให้มันเป็นไปในทางเดียวกัน พุทธังอนันตัง ธัมมังจักกวาล สังฆังนิพพานัง ปัจจโยโหตุ อย่างนี้ให้เข้าถึงความดี ถึงการเห็นทุกข์ ไม่ว่าอนัตตจักรวาล หรือจักรวาลไหนก็ตาม ให้มารวมตัวกันส่งกระแสบุญมา ไม่ว่าจะอนัตตจักรวาล พิภพใดก็ตาม ที่สัตว์โลกนั้นเกิดมาแล้ว ล้วนบ่ายหน้าไปหาความตายทั้งนั้นขอบุญกุศลทั้งหลายที่เราเคยรักษาบำเพ็ญมาในทาน ศีล ภาวนา จงสำเร็จประโยชน์กับดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย ให้เขานั้นไปอยู่ในภพภูมิที่ดี พ้นจากทุกภัยพิบัติทั้งหลาย อันนี้เมื่อเรานั้นเจริญภาวนา เจริญสติแล้วถ้าหากว่ามีความกลัว ก็ขอให้เราระลึกถึงบุญกุศล แล้วแผ่เมตตาออกไป แล้วก็น้อมจิตไปที่เรานั้น หรือว่าบุคคลชนชาติ หรือว่าบ้านเมืองใด ที่ได้รับความเดือดร้อน มีภัยสงครามอยู่ก็ดี มีทุกข์เข็ญอยู่ก็ดี ลำบากกายลำบากใจอยู่ก็ดี ให้น้อมระลึกจิตไปให้ทั่วให้เขานั้นได้รับผลบุญกุศลของเรา ย่อมทำให้จิตเรานั้นเกิดปิติ เข้าถึงความเมตตา บุคคลใดก็ตามเมื่อจิตเข้าถึงปิติมีความสุขแล้ว เรียกว่าเกิดอาการเย็นสงบสบายนั้นแล เรียกว่าศีลกำลังเกิด เมื่อศีลบังเกิดในขณะนั้น ของจิตย่อมทำให้เรานั้นปราศจากความกลัวใดๆ แม้เราจะอยู่ในที่สงบ แต่เรานั้นยังไม่มีศีลบังเกิด ยังไม่ตั้งมั่นด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ แล้วย่อมมีความกลัวเป็นของธรรมดา เมื่อเรานั้นตั้งจิตยังไม่หลุดพ้นจากอวิชชา ที่ครอบงำจิตอยู่ ดังนั้นการที่เรานั้นนั่งเจริญภาวนาประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อมีสภาวะเกิดขึ้นของจิต ก็ขอให้โยมระลึกถึงการแผ่เมตตาสั้นๆแบบนี้ ฝึกไว้ให้จิตนั้นมันเป็นนิสัยให้มันคุ้นชิน หรือแม้แต่ตอนนี้ที่เรานั้นเจริญความดี เจริญภาวนาใดก็ตาม ขอให้ตั้งจิตสงบระงับชั่วขณะ แล้วก็แผ่เมตตาออกไปแล้ว ยิ่งตอนนี้แล้วเป็นยุคเข็ญของบ้านเมือง ของมนุษย์เพื่อนร่วมโลกทั้งหลาย ที่เรียกว่าชะตากรรมวิบากกรรมนั้น เมื่อไม่มีสาระเป็นที่พึ่ง ที่ยึดเหนี่ยวแล้ว ย่อมทำให้มารเจ้ากรรมนายเวร ในวิบากกรรมต่างๆนั้น เข้ามาแทรกมาครอบงำ จิตนั้นก็จึงว่าทำให้เกิดการประหัตประหาร ให้เกิดภัยสงคราม ให้เกิดการเบียดเบียนอาฆาตพยาบาทกัน อย่างนี้เกิดความโลภความโกรธความหลง เกิดการเหลื่อมศีลเหลื่อมธรรมกัน ดังนั้นเมื่อโยมประพฤติปฏิบัติธรรมแล้ว เมื่อได้บุญกุศลคุณงามความดี ก็ขอให้น้อมจิตแผ่เมตตาอย่างที่บอกไป หรือแม้ว่าขณะที่จิตเรามีความกลัวอยู่ ยังไม่ตั้งมั่นของสมาธิของจิต ยังไม่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ให้ระลึกถึงการแผ่เมตตา อย่างนี้สัก สองถึงสาม ครั้ง จนจิตตั้งมั่นสงบ แล้วน้อมจิตเข้าถึงสรรพสัตว์มนุษย์ทั้งหลาย ที่มีภัยที่ได้รับข่าวก็ดี ที่รู้ก็ดี ที่ไม่รู้ก็ดี ไม่เห็นก็ดี เมื่อจิตนั้นของเราจะเข้าถึงความดี เข้าถึงความสุข เข้าถึงความเย็น เข้าถึงความสบายของจิต อย่างนี้เชื่อว่าศีลกำลังเกิด ศีลแปลว่าความเป็นปกติความเย็นความสุขก็ดี นี่เรียกว่าศีล หากเราบุคคลใดมีศีลแล้ว ย่อมมีกำแพงห้อมล้อม โดยมีความคุ้มครองด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัย หรือเทพเทวา จึงทำให้เรานั้นปราศจากหรือละจากความกลัวไปได้ อย่างนี้นั้นการที่เราฝึกฝนแผ่เมตตาจิตให้มันเคยชิน หรือทำอยู่เป็นประจำ มันจะเกิดอานิสงส์การแผ่เมตตาจิต แผ่ได้ตอนขณะไหนบ้าง ตอนที่เรามีความกลัว ตอนที่จิตเรามีความสุขอย่างนี้ อ่านว่าความกลัวมันเป็นสภาวะหนึ่ง เหมาะแก่การเจริญเมตตาจิต เพื่อทำให้จิตของเรามีกำลัง แสดงว่าในขณะที่เรามีความกลัว จึงเรียกว่ามีวิญญาณ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในกระแสวิบากกรรมของเรา ในขณะหนึ่งที่เรามีปิติสุข มีกำลังเรียกว่า เรามีผลบุญกุศล เกิด เราก็ควรแผ่เมตตาแบ่งปันนั่นเอง มันมีสองวาระด้วยกันในความกลัว แม้กระแสที่จิตเรานั้นมีปิติสุข อันที่สามคือเรากำลังมีภัยนั่นเอง ภัยจากเวรจากวิบากกรรม ก็ดี จากโรคภัยไข้เจ็บก็ดี อย่างนี้ควรเจริญเมตตาให้เกิดขึ้น น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนของครูบาอาจารย์ และขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องเรานะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ